ไปหุ้ม องค์หลวงพ่อโตที่วัดสังฆทานก็ใกล้จะเสร็จแล้วฉะนั้น เมื่อเราทำพิธีวันนี้แล้ว เราก็จะ เสร็จแล้วก็ไปรีดเป็นแผ่น เพื่อจะหุ้ม องค์หลวงพ่อโต เมื่อได้ทองเป็นแผ่นแล้วก็จะนัดหมายกันอีกทีว่า ให้พวกลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้มีส่วนในการที่ จะไปหุ้ม ไปมีส่วนฉะนั้นวันนี้ญาติโยมที่ไม่เคยเห็น การหลอมทองคำเป็นอย่างไรวันนี้ก็จะได้เห็น แต่สำหรับพระสังฆทานก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ท่านหลอมกันมา20 กว่าปีแล้ว เรารับบริจาคทองคำจากญาติโยมมาเป็นสร้อยเป็นแหวน เป็นต่างหู อะไรก็แล้วแต่ หรือญาติโยมบางคนไม่มีทองคำอยากมีส่วนร่วม ก็ถวายเป็นปัจจัย ถวายเป็นปัจจัยแล้วก็เอาไปซื้อทองคำมา หล่อหลอมเป็น ทองแท่ง เป็นทองแท่ง ฉะนั้นวันนี้เป็น
เชิญเลยค่ะ
เลิกดีว่าอย่างนั้นเด็กเพราะว่าไม่เคยออกไป ทำพิธี ที่นอกสถานที่ของวัดสังฆทานเลย แต่นี่เพราะว่า บารมีของหลวงปู่ที่ใจท่าน ที่ท่านได้สะสมทองคำไว้ให้พวกเรานั้นได้มีส่วนร่วม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ในการที่นำทองคำ ของแต่ละคนแต่ละท่านเอาไปหุ้ม ทองหลวงพ่อโตให้เกิดความสำเร็จ
ใส่ได้เลยค่ะแกะแล้วใส่ไปในเบ้าเลยค่ะ
และเมื่อเรา ได้ไปกราบไปไหว้เราก็จะมีความภูมิใจว่าเรานั้นได้มีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการที่ หุ้มทองหลวงพ่อโต
ใส่ได้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นพระประธานเก่าแก่ เดิมนั้นไม่ได้เป็นพระทองคำเป็นพระอิฐพระปูนนี่แหละ แต่ตอนหลังหลวงพ่อสนองดำริว่า ทำอย่างไรให้อยู่คงทนถาวร ก็เลยดำริว่า หุ้มเป็นทองคำดีกว่า ฉะนั้นก็มีความดำริเรื่อยมา
แตะเลยแตะสาธุแล้วนะจะหลอมแล้วนะ
ณปัจจุบันนี้มาก็สานต่อ
เอาเลยนะคะใส่ได้เลยนะคะ
ในปัจจุบันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
ใส่ได้เลยค่ะสาธุค่ะ
ฉะนั้น
โอเคนะ
เมื่อเป็นสิ่งที่เริ่มต้นก็อยากให้มีผู้เรานั้นได้กล่าวคำถวายทองคำ นะ แล้วน้องโฆษกก็ อาจารย์มีคำกล่าวก็กล่าวได้เลยนะไม่เสียเวลา
อ่ะ หลวงพ่อประกาศใครจะเอามาอีกก็ได้ เชิญเลยค่ะใส่เบ้าเลยค่ะ
ญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ทองคำทั้งหมดเรา
ใส่ในเบ้าเลยค่ะ
จะหลอมรวมกำลังหลอมรวมอยู่เพื่อจะไปปิดหลวงพ่อโต ในโบสถ์แก้ววัดสังฆทานซึ่งทองคำทั้งนั้นอยู่ที่นั่นเราจะเห็นเป็นรูปธรรมดังนั้นใครมีทองคำอยู่ที่ไหนที่ไหนเอามาปลดลงมาจากหลอมจากเดียวนี้
ค่ะของหลวงพ่อของหลวงพ่อ
หลอมให้มันเป็นทองคำแล้วเป็นเส้นเราจะไปหุ้มหลวงพ่อโต
ของหลวงพ่อไพลิน
ที่โบสถ์แก้ววัดสังฆทานและกำลังหลอมให้เราได้เห็นอยู่ เมื่อกี้นี้นึกว่าจะลงที่นั่นที่อาบอกอย่างนี้โอ๊ตประกาศเมื่อเช้านี้ได้ไปเยอะ ทองคำทั้งนั้นเราจะไปให้มันอยู่กับทองคำเลย อันนี้เป็นทองเหลืองก็ว่ากันไปทองก็ว่ากันไป เพราะนั้นใครมีก็เอามาใส่เลยใส่ลงไปเลยตอนนี้มีศรัทธาเกิดขึ้นทำทีหามาได้ใหม่มีเงินหาได้มาใหม่แต่โอกาสอย่างนี้ไม่มี
นี่ท่านอาจารย์อดใจไม่ได้แล้ว
เราลองให้เราได้เห็นอย่างนี้ไม่มี ใครมีทองอยู่ที่ไหนให้ปลดมาได้เลย
ขอโอกาสหลวงปู่นิดหนึ่งครับเนื่องจากว่า เดี๋ยวขอเริ่มต้นนิดหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตเท้าความดังๆให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่าหลวงพ่อโตองค์นี้ เป็นพระที่มีอายุถามหลวงพ่อไพรินว่าน่าจะประมาณ200 กว่าปีเอากันว่าในสมัยน่าจะปลายกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อสนอง มาพบเมื่อปี 2511 และบูรณะท่านครับขณะนี้ หลวงพ่อ หลวงปู่สนองท่านได้บูรณะและก็หล่อทอง ที่พระพักตร์ของหลวงพ่อโตองค์นี้แต่ว่า ช่วงนั้นได้แค่พระพักตร์จากพระเกศ ทีนี้ว่าหล่อไปมันมีทองบางสิ่งบางอย่างเหลืออยู่ก็เลย ดำริว่าจะหล่อให้เต็มองค์ท่านครับทีนี้ผมไม่มีทองคำผมก็ไม่มีโอกาสได้ร่วมนะที เพราะผม ทีนี้ทองคำมันเป็นอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อทองคำไม่มีขออนุญาตครูบาอาจารย์แป๊บหนึ่งตรงที่ว่า เราจะเอาปัจจัย ผมทำดูมันก็ไม่ได้มีมากนะแต่ว่าทำบุญมากไม่ต้องอายหรือขายหน้า เพียง1 บาทก็มีค่าเท่าเงินแสนเราทำบุญให้เอาหน้าตาค่าตอบแทน บุญเงินบาทอาจเกินแสนค่าแทนใจเอาอย่างนี้ ควักเงินออกมาตามกำลังแล้วเอาเงินนี้ประกาศต่อหน้าสงฆ์ว่าเราจะเอาไปซื้อทองคำ มา สาธุ ไปเอาทองแผ่นละ 1,000 บาทมีจำหน่ายใช่ไหมเจ้าหน้าที่ขอเวลาครับใครจะใช้
เชิญเลยค่ะทองเลยใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ขอหนึ่งแผ่น ขอหนึ่งแผ่นไหมผมแผ่นหนึ่งวันนี้มีแม่ใจดีให้ผมทำบุญด้วยทองคำขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาทองคำ
หย่อนเลยค่ะหย่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาท่านครับร่วมไปช่วยอะไรนี้ช่วยเดินขันให้หน่อยเร็วใครก็ได้ว่างหลายคนอยากร่วมบุญเอาเงินนี้ถวายหลวงพ่อไพลินเพื่อไปซื้อทองคำเนาะเอาเงินจ่ายไป 1,000 บาทผมมีทองคำทำบุญแล้วโมทนาสาธุแหม ขอบคุณมากชาตินี้ทั้งที
ไม่ใช่มันไม่ใช่ทองแท้
ได้มีโอกาสได้ทำบุญด้วยทองคำเพราะว่า ทองคำเป็นแร่ที่มีอานุภาพมีคุณค่าที่สุด ท่านครับ คนที่มีเงิน5 บาท 10 บาท ทำกับเขาไปเถอะครับแล้วเอาเงินนี้บอกหลวงพ่อไพลินว่าเอาไปซื้อทองคำทั้งหมดเล่าให้ฟังนิดนึงนะ ทองคำหลวงพ่อวิชัย ที่เคยขอร่วมบริจาคพวกเราสมัยหล่อพระเกศพระประธานบนศาลากลางสระน้ำ หลวงพ่อได้มาประมาณกิโลกว่ากิโลนิดๆแต่เมื่อหล่อแล้วมันยังมีทองบางส่วนเหลือหลวงพ่อไพลินในฐานะที่เป็นเจ้าวาดรักษาการที่นี่ ท่านจึงบอกว่าทองคำนี้ ต้องเอาไปหล่อพระเท่านั้นทำอย่างอื่นผิดวัตถุประสงค์ย้ายอุทิศสิ่งเจดีย์ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อโตองค์นี้เป็นพระประธานวัดสังฆทานมีอายุปลายกรุงศรีอยุธยาตอนนี้ยังหุ้มห่อไม่เสร็จจึงเอาทองคำที่เหลือนี้ ของหลวงพ่อวิชัยไปห่อหุ้มให้หมดและยังเหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลจึงจะครบทั้งองค์เงินของพวกเราที่ทำบุญวันนี้แหละเราจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายซื้อทองคำทั้งหมด
หลวงปู่นิมนต์ค่ะ
ถวายหลวงพ่อไพลิน
ตื่นเต้นนะคะหลวงปู่
ให้เอาไปซื้อทองคำ
นานๆออกมานอกรอบ
ทองคำที่ถวายนี้ เขาจะเอาไปสกัดก่อนนะ ให้เป็นทองคำ 99.99% นะ
โอ้สาธุ
หลายคนบริจาคแหวนบริจาคสร้อยแหวนทองคำไม่มีทอง 100% หรอกครับผสมทั้งนั้น
เดี๋ยวจะมีชุดใหญ่มาอีกค่ะ จะมีชุดใหญ่มาอีกค่ะ
ต้องไปสกัดให้เป็นทอง
ค่ะปัจจัยเชิญด้านในเลยค่ะ
99.9% ทองคำเหลือไม่กี่แผ่นแผ่นละ 1,000 บาทนะทำบุญตรงนี้นะ ร่วมทองคำเอาทำบุญร่วม
ขออนุญาตช่วยอาจารย์นะครับ คือถ้าใครที่มีปัจจัยนะครับ อยากจะถวายหลวงพ่อนะครับสมทบซื้อแผ่นทองคำนะครับ
ชัดเจนค่ะ มันจะมีส่วนที่อันนั้นใช่ไหมที่หนูบอก
หล่อที่หลวงพ่อเลยก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
ใส่ยังอย่าโดนเบ้านะอย่าโดนเบ้านะคะ โอเคสาธุ
ร่วมบริจาคทองคำก็ดีอะไรก็ดีรับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตรงนี้หลบให้หลวงพ่อเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ของที่ระลึกจากหลวงพ่อพระครูประหลัดไพลิน รักษาการเจ้าวาดวัด
ค่ะ นิมนต์ค่ะ
พุทธ
หลวงพ่อเข้าฝั่งนี้ได้ไหมคะ
ก็คือที่ระลึก เททองหล่อหลวงพ่อหล่อพระพุทธเจ้า28พระองค์ ใครได้
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สีชมพูวันอังคาร สีแห่งความรุ่งเรืองตลอดใครได้สีเขียวเหนียวทรัพย์ทรัพย์อยู่กับตัว ใครได้สีแดงแรงฤทธิ์ทำอะไรก็มีอิทธิฤทธิ์ มีอยู่หมดอยู่ในนั้นมีทุกสีไปโน่นไปโน่นมา
ให้หลวงพ่อไพลินแจกนะคะหลวงพ่อ ค่ะ
รับของที่ระลึกจากหลวงพ่อพระครูประหลัดไพลินรักษาการเจ้าวาดวัดพุทธ วิทยาราม
บาทเทหลายๆครั้งก็ล้นบาทแล้ว แต่ว่าเรายังท่านบอกว่ายังขาดทองอยู่ประมาณ 4-5 กิโลกรัมที่จะใช้ในการหล่อหรือว่าหุ้ม พระพุทธปฏิมาประธานประจำวัดสังฆทาน นั้นจึงเป็นโอกาสดีวันนี้เราได้หล่อพระ เรวตะวันนั้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมาหล่อหลวงพ่อท่านพระพุทธเจ้าพระนามว่าเรวตะนั้นจะมีความชื่นยินดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้าแล้วเรายังได้ทองได้ บริจาคทองคำ เพื่อจะได้ไป หุ้มพระพุทธปฏิมาประธานณวัดสังฆทานในพระองค์หายาก หายากที่สุดในเชื่อมโยงด้วยเป็นการเชื่อมด้วยพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์
332.4หลวงพ่อโชว์น้ำหนักหลวงพ่อโชว์น้ำหนัก
โดย น้ำหนักในขณะนี้ 332.4 กรัม 332.4 กรัมขออนุโมทนาด้วยกันทองที่หลวงปู่วิชัยท่านรับมอบจากญาติโยมทานบดีวันนี้จะได้หลอม เป็นทองแผ่นเดียวกันทั้งลูกศิษย์ทั้งลูกหา
ทุกท่านนะบัดนี้นะครับจะได้ตั้งจิตตั้งใจและกล่าวคำถวายทองคำพร้อมๆกันครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ
นะโมโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปเป็นการกล่าวคำถวายทองคำ
อิมานิมะยังพันเต สุวรรณ โลหะ ปริสุทธานิ สะปริวารานิ สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิ สุวรรณ โลหะ ปริสุทธานิ สะปริวารานิ ปาติคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัง ยานตกานันจา
ทีฆรัตตัง ทิตายะ สุขายะ สุทินนาง วัตเมธานัง อโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวะ ขยวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายถวาย ทองคำ และโลหะอันบริสุทธิ์ พร้อมเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่สงฆ์ทั้งปวง ขอสงฆ์ทั้งปวง จงรับ ทองคำ และโลหะอันบริสุทธิ์ พร้อมเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ชัยเขมิโย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้า และเพื่อมรรคผลนิพพาน ตลอดกาลนานเทอญ
ก็น่าจะใส่ฝั่งโน้น มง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 ด้วย ค่ะ